กราบสวัสดีพี่น้องชาวโลก พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวต่างชาติ ต่างประเทศ ต่างเขาต่างดอยอะไรมาเนี่ย หมดแหละสวัสดีหมดแล้วครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ตลกกับมึง อืม นิดนึง อ่ะครับวันนี้ก็ จะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันจะเป็นจังไดครับ มาเบิ่งแน่ อ่ะ ตัดไพ่ครับ กดเคลียร์พื้นที่ผมด้วยครับ กระจาย ไม่สวยครับ เอาใหม่ อ่ะ พร้อมครับ หยิบใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ ห้า ที่ หก ที่เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า ใบที่ สิบ เชิญรับชมรับฟังกันได้ครับ ฮู้ คึกคืนกันหน่อยครับผม ฝนตกทำให้เราเปียก เห็นไหมครับ คิงเหรียญนะครับ คิงเหรียญ ไพ่ใหญ่ระดับ ระดับสิบล้าน สิบล้าน สิบล้านวิว สิบล้านบาท สิบร้อยล้าน พันล้าน ไพ่มหาเศรษฐีขึ้น แสดงว่า ธุรกิจการงานของท่าน มันกำลังไปได้ดีนะครับ อ่า สองดาบ สองดาบมาทำไม สองดาบเหมือนกำลังขัดแย้งในตัวเองอยู่ป่ะ สองบุคลิก เออ เหมือน เหมือนแบบ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ เหมือนหูแว่ว ได้ฟังข่าวข่าวข่าวร้ายอะไรมาก็รู้สึก อือหือ อ่าฮะ ไม่เชื่อ ไม่ดี เป็นไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ สองดาบ ถ้าเพิ่งกินเหรียญมาสองดาบตามนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ โอ้โห มันรวยเป็นพันล้านอยู่แล้วครับ ร้อยล้านพันล้านมันมาอยู่ครับ นี่เห็นไหม เก้าเหรียญนะครับ ไพ่ของคนรวยอ่ะ เริ่ม เริ่มนับเลยครับ เก้าสิบ เก้า เก้าเหรียญ สิบเหรียญ แล้วก็คิงเหรียญมาสองใบแล้วนะครับ อ้าว พี่ครับ มายังไงครับพี่ Hangman เสียน้ำตาอีกแล้ว เจ็ดถ้วย แปดเหรียญเนี่ย แปดเก้าเหรียญเลย The Emperor เด็กถือถ้วย แจ็คเหรียญ ไพ่การเงินมันดีมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องอะไรที่มันไม่ดี ที่มันแย่ๆแน่ๆ ไพ่ใหญ่ก็จะมี Hangman The Emperor แล้วก็ The Moon นะครับ The Moon นะครับ ถ้าดูโดยภาพรวมอะ เรื่องการเงินการทำธุรกิจการค้าการงานการลงทุนของท่านอะ มันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าตีความในด้านดี ซึ่งอย่าดูถูกไปนะครับ ธุรกิจ เก็บขยะขายเนี่ย รีไซเคิล หรือธุรกิจมืดๆอะ ธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงวัดดวงวัดใจนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับ งานศพ อืม ใช่ เป็นสัปเหร่อจะรวยขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่แน่ครับ อืม เพราะ Hangman เนี่ยเป็นอาชีพที่คนไม่ค่อยพึงปรารถนาจะทำเท่าไหร่ มันจะมีคนส่วนน้อยทำ อย่างพวกเก็บขยะนะครับ เหม็นอย่างนั้นน่ะ ขนาดนั้นน่ะ อืม เขาลำบากครับ ชีวิตเขาลำบากนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะกรรมที่ทำให้ต้องมาเป็นอย่างนั้นนะครับ Hangman ยังเป็นสายลับสายสืบที่ต้องปลอมตัวนะครับ ที่ต้องกุมความลับไว้เยอะนะครับ ความลับมันเยอะเนี่ยครับ ไพ่ Hangman เนี่ยมักจะแรง แรงทางอารมณ์ แรงเรื่องคำพูดนะครับ แรงด้วยความคิดนะครับ Hangman Hangman มาขึ้นข้างตัวเราเนี่ยครับ ไม่ข้างตัวเราพี่น้องเรา ข้างตัวเนี่ยคือพี่น้องนะครับ อันนี้คือลูกหลานบริวาร อันนั้นข้างบนคือพ่อแม่นะครับ Hangman มันเป็นยังไงครับ มัน มันเป็นไพ่ที่มีการสูญเสีย อ่า เบาๆแล้วเสียของรัก เสียที่ของที่อะไรอะ ของรักที่มัน มันมีมูลค่าแพงๆ มันแตก มันพัง มันหายอย่างเงี้ย ไอโฟน หายเป็นไงอะ ช็อกเปล่าอะ ถ้ารวยขนาดนี้คงไม่ช็อก แต่ถ้าจนอะช็อกแน่ อ่ะนะครับ แล้วก็ The Moon อ่ะ ไพ่ The Moon The Moon ก็ ให้ด้านบวกของท่านในเรื่องของความคิดการจินตนาการทั้งหลายแหล่เนี่ย ท่านมาสร้างเป็นรายได้เป็นเงินได้หมด เพราะมันขึ้นเพียงเหรียญนะครับ The Emperor แปลว่าเติบโตก็ได้ แปลว่า คนสูงวัย สูงวัยธรรมดาไม่ได้ เดี๋ยวเพราะ Emperor นี่จะเป็นไพ่กษัตริย์ เพราะฉะนั้นคนที่สูงสูงไปด้วยคุณวุฒิ สูงคุณวุฒิ เรื่อง บารมีนะครับ เรื่องของ วัยวุฒิจะสูงส่ง Emperor แปลว่าคนต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะครับ หมายถึงการเติบโตหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หมายถึงคนที่คิดกันใหญ่ก็ได้นะครับ คิดกันใหญ่คนคิดกันใหญ่คิดกันเยอะนะครับ อ่ะนะครับโดยภาพรวมอะผมว่าแฮงแมนเนี่ย แต่ความรู้สึกผมตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันคือการปรับตัวครับสิ่งที่ยากสำหรับคนที่สุดคือการปรับตัวนะครับอะไรที่เคยทำแบบดีๆอยู่แล้วอะ หรือจะไม่ดีก็แล้วแต่แต่จะต้องมีการเปลี่ยนมีก็ต้องปรับหรือก็ มีต้องแบบ เลิกทำเปลี่ยนไปทำอะไรอย่างอื่นเงี้ยมันแน่นอนนะครับ เออจิตใจมันก็ต่อต้านความสิ่งที่เคยเป็นที่เคยเป็นอยู่แล้วอยู่ต้องมาพลิกปุ๊บเปลี่ยนไปเรื่องอีกราวหนึ่งนั่นแหละครับใช่ครับ การปรับตัวให้ ในกรณีอะไรก็แล้วแต่ครับมันแฮงแมนเนี่ยมันคือ มันจะขี้หงุดหงิดมันจะเจ้าอารมณ์มันจะแบบ ไม่ได้ดั่งใจอะครับประมาณนั้นนะครับถ้าเรื่องนี้เรื่องสุขภาพอันตรายสำหรับช่องท้องมดลูกนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอะเกี่ยวทางอวัยวะเพศอะได้ทั้งหมดนะครับ มะเร็งมะเร็งเนี่ยโรคเวรโรคกรรมอะ พูดให้แบบง่ายๆคือเจ้ากรรมนายเวรมานะครับเจ้ากรรมนายเวรมาขอแล้ว มาแสดงตัวแล้วเงินมีแล้วนี่ธุรกิจไปได้ดี บางที เราอาจไปพูดสัญญิงสัญญาสาบานอะไรโดยที่เราลืมไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะถ้าปิดอย่างเนี้ยดูสิภาพรวมอ่ะมันดูสุขสบายนะครับดูดูภาพจากไพ่อ่ะ สองใบอ่ะ ไอ้สองใบเนี้ยมันเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือว่า ความเป็นไปของท่านน่ะท่านซึ่งท่านสามารถที่จะ ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนหรือแก้ไขมันได้คือความคิดหรือทัศนคติเนี่ยนะครับ สองดาบเนี่ยเกิดความไม่แน่ใจนะครับเกิดความไม่แน่ใจในการตัดสินใจเกิดการโลเลนะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้รับข้อมูลมา หลายด้านหลายทางจัดแล้วก็ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนมันก็เลยทำให้หุนหันพลันแล่นแล้วก็ ปี๊ดง่ายนะครับ สำหรับแฮงแมนมันเรื่องของชะตากรรมนะครับเป็นเรื่องของชะตากรรมคือไม่ได้อยากให้ใครมันต้องเสียใจเสียของรักหรือว่าต้องผิดหวังอะไรหรอกครับแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ อ่ะเรื่องการงานไม่ได้มีไพ่ไม้เท้าแต่ขึ้นมาไพ่ใหญ่อย่างเงี้ยเรื่องการงานท่านดีแล้วการเงินมันดีขนาดเนี้ยมันจะไม่ดีได้ไงการงานก็ต้องดีโดยเฉพาะธุรกิจอาชีพ ค้าขายทั้งหลายแหล่เนี่ยค้าขายทั้งหลายเนี่ยโคตรดีครับอย่าง รวยเป็นพันล้าน ก็ขายทางออนไลน์ก็มีเยอะครับเยอะมากครับคนรวยจากการทำออนไลน์เยอะมากครับหรือแปดเหรียญคือเก้าเหรียญเก้าเหรียญนี่ถือว่ามีเงินไปแล้วแปดเหรียญนี่คือการสร้างเนื้อสร้างตัว จากไม่มีอะไรจนมีได้หรือช่วงนี้ที่ท่านจะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอะไรที่มันรู้สึกฝืนใจมากที่สุดรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางกูนะอันนั้นนะคือใช่เลย ตรงกันข้ามสิ่งที่ท่านคิดเลย ตรงกันข้ามสิ่งที่ท่านอยากจะเป็นอยากจะทำแต่ถ้ามันมันถูกบีบถูก อ่าอะไรอ่ะดันถูกเบียดมามึงต้องไปอย่างเงี้ยมึงต้องอยู่อย่างเนี้ยมึงมึงต้องเข้าช่องเนี้ยมึงต้องนั่นแหละครับมันจะเหมือนมันจะต้องอึดอัดมันต้องทนทรมานมันจะต้องทุกข์อกทุกข์ใจอ่ะ ถือว่าเป็นทางเข้าแฮงแมนนะครับเพราะว่าภาพรวมๆนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย ผิดหวังเรื่องความรักอ่ะเป็นไปได้ครับ The Moon ถูกทิ้งอ่ะถูกเทอ่ะก็เป็นไม่ได้แต่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนมีเสน่ห์เลขเจ็ดของเลขเจ็ดมันเป็นไพ่เป็นเลขนำโชคอ่ะแล้วเจ็ดถ้วยอ่ะมันก็นำโชคเรื่องความรักความมีเสน่ห์อ่ะอ่ะ หรือตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครสักคนหนึ่ง หรือว่ามีแล้ว มันมีคนเข้ามาอีก หรือว่าอะไรโลภจะหมด <laughs> ใส่ไม่ดีครับเออ ก็มันก็เป็นไม่ได้คุณจะรวยจะจนไม่รู้แต่เรื่องผิดหวังเรื่องทุกข์ใจมันมีได้ได้ทุกคนครับมันไม่เลือกหรอกครับใครรวยใครจน มันก็เลยอ่า ขึ้นแฮงแมนมาเป็นตัวที่เรียกว่าอะไรอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งดีอกดีใจไปว่าเรื่องนู้นดีลูกนั้นราบรื่นไม่มีเรื่องอะไรที่มันแบบโอ้โหกลใจทางสะดวกนั่นแหละมันไม่ปกติไพ่แฮงแมนขึ้นมาแล้วระวังนะครับระวัง ทั้งสติทั้งความคิดนะครับทั้งคำพูดด้วยนะครับ หลุดปากพูดอะไรไปอ่ะไปสาบนสาบานไปแช่งอะไรใครเขาไว้อ่ะกรรมมันกำลังเด้งกลับมาแล้วนะครับจะบอกให้ ซึ่งคุณไปนึกดูเองผมว่ารู้ คนพฤหัสนี่ก็ ก็เห็นผีนะเออคนคนพฤหัสนี่ก็มีสัมผัสมีสัมผัสเหมือนกันนะ เออพี่พี่สาวผมมาเกิดพฤหัส เขาเห็นบ่อยมากครับพวกดวงจิตดวงวิญญาณอะไรเงี้ยนะครับ มันจะรู้สึกได้นะครับคนพฤหัสอ่ะก็ถือเหมือนคนมีสัมผัสอาจจะไม่มากคนที่มากตัวคือคนวันศุกร์นะครับคนพฤหัสก็ถือว่ามีระดับหนึ่งนะครับท่านจะรู้สึกได้เองว่าท่านจะสูญเสียอะไรท่านจะต้องแลกอะไรเพื่อจะได้อะไรกลับมาเพราะไพ่เหรียญนะมันขึ้นตั้งสี่ใบเนี่ยแล้วเป็นไพ่เหรียญที่ดีอย่างนั้นนอกจากอันเนี้ยการกู้หนี้ยืมสินนะในระบบธนาคารถ้าท่านกู้ท่าน กู้ไม่ผ่านอืมบอกเลยขึ้นแฮงแมนกู้ไม่ผ่าน ถ้ากู้ในระบบอาจจะไม่ผ่านแต่กับญาติพี่น้องคนรอบตัว อาจจะผ่านก็ได้หรือแฮงแมน อาจจะผ่านแต่มันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งหมดขึ้นแฮงแมนไม่ได้ว่ามันจะเลวร้ายไปทุกเรื่องนะครับบางทีมันก็แค่ เหมือนของหายอ่ะเหมือนแค่ของหายอ่ะแต่ว่าเอิญของของของสิ่งนั้นมันเป็นของมีมาจากต้นตระกูลมีจากโอ้มีเรื่องราวอะไรมาแบบมากมายทำให้เรารู้สึกใจแป้วใจหายก็ใช่ครับ แต่ร้ายก็คือโรคนะครับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บให้ระวังเรื่องสายสายตาไมเกรนด้วยเรื่องของความคิดเรื่องการหดหู่ท้อใจสิ้นหวังพ่ายแพ้อะไร ก้มหน้ายอมรับมันไปครับทุกอย่างมันมาเพื่อจะผ่านไปแค่นั้นเองนะครับคิดใหม่นะครับเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็คิดการใหญ่เป้าหมายของเรายังมีนะครับเมื่อเรามีสิ่งหนึ่งเข้ามาเราก็ต้องสูญเสียสิ่งหนึ่งไปซึ่ง
พ่อสวัสดีครับ
เป็นเรื่องปกติมากครับ เรื่องความรักอาจจะดูไม่สมหวัง หรืออาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการว่าไม่สมหวัง หรือจะจินตนาการไปว่า ผิดหวังไปแล้ว นี่คือไพ่จินตนาการเลิศล้ำ สุดลึกอย่างพรรณนา เดอะมูน น่ะ เป็นอะไรที่มันออกมาจากก้นบึ้งอะครับ มันออกจากความรู้สึกจริง อารมณ์ร่วมจริง มันก็จะทำให้เรา เกิดเรื่องที่เราไม่ชอบ เพราะว่าเรื่องดีๆอ่ะ เรื่องที่มันมีความสุขอะ คนมักจะจินตนาการแบบไม่มีอารมณ์ร่วมนะครับ แค่คิดสนุกสนุก แต่เรื่องความทุกข์อ่ะ ไอ้เรื่องจะโดนนู่นจะโดนนี่ จะโดนยึดจะโดนอะไรอย่างเงี้ย มันมักจะมีอารมณ์ร่วมด้วย นั่นคือเศร้าจริง พะวง อ่า กังวลอะไรเงี้ยจริงๆ ไพ่ตัวนี้มันคือไพ่ทางจิต ก็จะทำให้เกิดเรื่องนั้นจริงๆนะครับ เรื่องงาน โดดเด่น โดดเด่นพอๆกับเรื่องเงิน เรื่องความรัก มีแฮงแมน บางทีมันก็คือรักผิดเพศก็ได้นะ ผิดธรรมชาติดีกว่า ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่าใครนะ คือชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรเงี้ย จะรักอะไรกันก็นั่นแหละครับ เป็นกรรมเป็นเวรอะไรของท่าน หรือเป็นความสุขส่วนตัวของท่าน แต่ว่าไอเนี่ย แฮงแมนเนี่ย ผิดหวังอย่างแรงนะครับ ผิดหวังอย่างแรง ถ้ารักเป็นรักข้ามเพศอะ เพศเดียวกันเนี่ยแหละ จะทำให้เหมือนเป็นคนละเพศอย่างเงี้ย ความรักแบบนั้นนะ มันผิดธรรมชาตินะครับ ตามหลักศาสนา แต่เมื่อโลกมันหมุนขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ทุกคนในการยอมรับได้ แต่ในความจริงทุกคนที่เป็นเพศอย่างเงี้ย เพศอีก เพศที่ไม่ตรงกับใจอ่ะ ไม่ตรงกับสังขารอย่างเงี้ย สังขารไม่ตรงกับใจอย่างเงี้ย ไม่มีความสุขที่แท้จริงในเรื่องความรักเป็นเรื่องปกติมาก เป็นเรื่องปกติมากครับ ซึ่งเป็นสถิติเท่านั้นนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันยังมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สมหวังอยู่ ก็ต้องดูกันในระยะยาวนะครับ อ่ะ เรียบร้อยทุกด้านครบนะครับ ก็ฝากบอกไว้ว่าคือการเงินการงานถ้ามันดีนะครับ การลงทุนธุรกิจ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันได้หมดอะธุรกิจเนี่ยอย่างเงี้ยออนไลน์นะครับ เรียกว่าอะไรอะสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบอะการสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบอะใช่ อันเนี้ยดีหมด อันนี้เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติ อันนี้เกี่ยวกับของความสวยความงาม ไอ้นี่ก็เหมือนกันเพชรพลอยของสวย ไอ้นี่ปล่อยเงินกู้ หมุนเงินเป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเนี่ย ตัวนี้นะครับ The อ่า Page of Cup เนี่ย ไพ่เด็กเนี่ย ไพ่เด็กเนี่ยมันมันเป็นเด็กถือถ้วยเนี่ยคือเด็กเงียบๆเด็กไม่ค่อยพูดอะไรเด็กพูดน้อยแต่ จินตนาการเขาดีนะครับมันในสถานการณ์เนี่ย ก็แปลว่า ไม่ว่าจะเป็นเพราะ Hanged Man หรือ The Moon หรือเด็กถือถ้วยนี่แหละ ทำให้รู้สึกกับเซนส์สัมผัสท่านจะรู้สึกได้เองว่าอะไรมันดีไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราจะหาทางวิธียังไงนะครับ ถ้าคุณกล้าที่จะคิดใหญ่ๆนะครับ ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามามันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กๆนะครับอันนี้คือกฎง่ายๆนะครับ อ่ะนะครับขอให้ทุกท่านผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่พึงประสงค์ที่กูไม่ชอบอ่ะมึงไม่ต้องมามึงไม่ต้องเลี้ยวบ้านเนี้ยไม่ต้องแวะมึงมึงเลยไปบ้านกูไปเลยเนี่ยบอกมันไปเลยไม่ต้องเอา ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าลืมไปตรวจสุขภาพนะแฮงแมนเนี่ยต้องถวายสังฆทานโดยด่วนนะครับทำบุญกับผู้ป่วย ผู้ป่วยที่มีโรคเวรโรคกรรมโรคเวรโรคกรรมก็โรคที่เป็นและรักษายาก เป็นแล้วส่วนมากจะม่องอ่ะนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ทำบุญทำทานทำทานเขาเรียกลดละกรรมนะครับกรรมจากที่ท่านมี ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรถวายสังฆทานซะ จะปล่อยปลาปล่อยอะไรก็ปล่อยไปเลยนะครับเป็นมันแค่ ทำให้ท่านสบายใจหรือ ทำให้ท่าน รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีมันเป็นได้ทั้งสองทางขึ้นอยู่กับความความเชื่อของท่านน่ะสิ่งที่ท่านทำนะท่านมีศรัทธาว่าท่านเชื่อมันต้องดีแน่มันต้องเกิดสิ่งที่ดีแน่ต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่ เพราะฉะนั้นก่อนจะดีมันก็ต้องห่วยมาก่อนมันก็ต้องแย่มาก่อนนะครับเป็นกฎธรรมชาติง่ายๆครับ ก็สรุปได้ว่า คนเกิดพฤหัสนะครับจะดีเด่นเรื่องการเงินการงานนะครับการลงมือการทำธุรกิจ จะเปิดหน้าร้านจะขายออนไลน์ขายไม่มีร้านค้าอะไรเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ The Moon คือความคิดถ้าตัวแรกอะมันเป็นคิงมันเป็นเหรียญน่ะ The Moon มันก็คงใช้สมองสติปัญญาที่ ช่างคิดช่างจินตนาการเนี่ยไปในเรื่องของธุรกิจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องโศกเศร้าแต่เรื่องโศกเศร้ามันก็เกิดขึ้นได้จาก Hanged Man แล้วก็ The Moon นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆรักตัวเองเยอะๆนะครับ ก่อนจะให้ใครจะช่วยใครตัวเองต้องสุขก่อนต้องพร้อมก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ช่องมันเติบโตนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำผมมีกำลังใจเสมอได้เสียงตอบรับจากท่านก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับช่องนี้ก็เหมือนช่องท่านอย่างที่ผมบอกนะครับทุกท่านดูแล้วทุกท่านก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในเชิงสร้างสรรค์ หรือในเชิง งงๆก็มีอยู่ท่านหนึ่ง แสดงความคิดเห็นมาบ่อยผมก็เริ่มจะงงกับเขาแล้วล่ะเขาคิดอะไรอยู่ <laughs> ก็ขอบคุณครับยังไงก็ขอบคุณครับที่แสดงความคิดเห็นกันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันนะครับเป็นสังคมร่วมกันดีๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ